นายบุญชอบสุทธมนัสวงศ์ปลัดกระทรวงแรงงานเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการดำเนินโครงการพัฒนาสุขภาพขององค์กรเพื่อการสร้างชาติระหว่างกระทรวงแรงงานกับสถาบันการสร้างชาติโดยกล่าวว่ากระทรวงแรงงานมีความยินดีให้การสนับสนุนส่งเสริมประสานงานความร่วมมือกับสถาบันการสร้างชาติในกิจกรรมต่างๆของโครงการ Wellness ซี เอ็น บี ที่จะช่วยให้แรงงานในสถานประกอบการต่างๆเกิดสวัสดิการที่ดียกระดับคุณภาพชีวิตของแรงงานให้มีคุณภาพทั้งร่างกายจิตใจรวมทั้งเศรษฐกิจสังคมและพร้อมสนับสนุนความรู้วิชาการและประสานงานความร่วมมือไปยังสถานประกอบการต่างๆในการดูแลในการได้มีโอกาสเข้าถึงโครงการ Wellness ซี เอ็น บี ที่สถาบันการสร้างชาติจัดขึ้นอีกทั้งเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่าการลงนามข้อตกลงความร่วมมือกับสถาบันการสร้างชาติในโครงการพัฒนาสุขภาพขององค์กรเพื่อการสร้างชาติในวันนี้จะเกิดผลที่เป็นรูปธรรมผ่านการหารือในรายละเอียดของกิจกรรมที่จะร่วมกันต่อไป ในส่วนของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสำนักงานประกันสังคมและสถาบันส่งเสริมความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานองค์การมหาชนทั้งนี้วัตถุประสงค์เพื่อเป็นการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือดำเนินโครงการพัฒนาสุขภาพขององค์กรเพื่อการสร้างชาติเพื่อความร่วมมือการส่งเสริมให้สถานประกอบการที่เข้าร่วมโครงการพัฒนาสุขภาพขององค์กรเพื่อการสร้างชาติได้รับการส่งเสริมให้เกิดการเพิ่มผลงานและผลิตภาพขององค์กรโดยการส่งเสริมให้เกิดสุขภาพสำหรับบุคลากรในหน่วยงานอย่างเป็นระบบร่วมมือกันยกระดับสถานประกอบการในประเทศไทยให้เป็นต้นแบบแก่นานาอารยประเทศในเรื่องของการเป็นองค์กรที่บุคลากรมีสุขภาพที่ดีครบถ้วนทั้งกายใจจิตและมีบทบาทช่วยพัฒนาชุมชนและสังคมและส่งเสริมให้บุคลากรของกระทรวงแรงงานเรียนรู้การพัฒนาของการดูแลสุขภาพที่ดีเพื่อช่วยสร้างกำลังแรงงานเพื่อช่วยสร้างให้กำลังแรงงานของประเทศมีคุณภาพที่ดีร่วมกันสร้างชาติ
ก็ต้องขอขอบพระคุณกระทรวงแรงงานโดยเฉพาะท่านปลัดกระทรวงแรงงานท่านบุญชอบได้มาเซ็น เอ็ม โอ ยู ร่วมของสถาบันการสร้างชาติกับกระทรวงแรงงานในการจะช่วยทำโครงการ ดับเบิลยู ซี เอ็น บี Wellness Corporate Nation Building ก็คือองค์กรสร้างชาติที่มีสุขสภาพดี ซึ่งเรามีความหวังอยากจะช่วยทำให้คนไทยที่ทำงานเกือบทั้งหมด สี่สิบ ล้านคนในที่สุดจะได้อานิสงส์จาก เอ็ม โอ ยู นี้ เพราะว่าเรามี หกสิบ กว่าล้านแต่ทำงาน สี่สิบ ล้านในที่ทำงานที่เป็นผู้ใหญ่แล้ว เราก็ฝันว่าประเทศไทยจะเป็นเมืองหลวง wellness โลก โดยต้องเกิดจริงในชีวิตคนรายคน และในที่ทำงานซึ่งรวมตัวกันอยู่นั้นไม่มีที่ใดจะสามารถทำทีเดียวได้ผลยกเว้นไปที่ทำงาน เราก็พยายามอยากจะทำโครงการโดยมีที่ปรึกษาที่มีความรู้เรียกว่าวปส เป็นคนที่จะไปช่วยเลยนักศึกษาสถาบันสร้างชาติหลักสูตร Wellness สร้างชาติมาร่วมมือทำต้นแบบ และจะขยายผลเป็น Social Enterprise เพื่อจะช่วยเป็นองค์กร ดับเบิลยู ซี เอ็น บี ที่จะเป็นตัว Certify รับรองคุณภาพ Wellness ในที่ทำงานต่างๆ เราอยากเห็นความร่วมมือที่ใกล้ชิดระหว่างภาครัฐกับภาคของสถาบัน จับมือกันอย่างเหนียวแน่นทำเกณฑ์ทำการฝึกวิชาชีพ คนให้สามารถทำหน้าที่ได้ ให้องค์ความรู้ ให้งานวิจัย ให้สิ่งที่ดีๆทั้งหลายที่จะร่วมมือกันจับมือกันอย่างเหนียวแน่นในทุกมิติ เพื่อทำให้มันเกิดขึ้นให้ได้ผมจึงมีความรู้สึกภาคภูมิใจ มิติใหม่ของสถาบันสร้างชาติได้เกิด มิติใหม่ของกระทรวงแรงงานได้เกิด คือทำให้เป็นกระทรวงของคนทำงาน ไม่ใช่แค่กรรมาชีพ แต่กระทรวงของคนทำงานอย่างมีคุณภาพ เพื่อประเทศเราจะได้เจริญรุ่งเรืองเพราะคุณภาพคนที่เราจะทำให้เขามีสุขสภาพดี ที่จะทำให้ผลผลิตศักยภาพแสดงผลเต็มที่ในการเป็นผู้ใช้อาชีพของตนแรงงานของตนนะครับ
ในเรื่องของโครงการ ซี เอ็น บี Wellness วันนี้เราได้ลงนามกันเนี่ยผมก็คาดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในส่วนของบุคลากรของสถาบันการสร้างชาติซึ่งผมถือว่าเป็นองค์กรประชาสังคมที่จะมามีส่วนร่วมในการทำงานกับส่วนของกระทรวงแรงงานซึ่งเป็นส่วนของสถานราชการเพราะเนื่องจากว่ากระทรวงเราเองเนี่ยเราก็ดูแลในส่วนของสถานประกอบการแล้วก็ส่วนของผู้ใช้แรงงานอยู่แล้วที่ทางสถาบันการสร้างชาติทำโครงการนี้ขึ้นมาเนี่ยก็สอดคล้องกับภารกิจของกระทรวงแรงงานที่เราต้องการทำให้คนไทยทุกคนหรือแม้กระทั่งแรงงานต่างชาติก็ตามเราจะต้องทำงานในสภาพสภาวะที่มีความสุขมีความสมบูรณ์นะครับมีความปลอดภัยทางทางด้านสุขสภาวะอาชีวะอนามัยและรวมทั้งเป็นบุคลากรที่มีประสิทธิภาพมีคุณภาพเมื่อไรก็แล้วแต่ที่เราเห็นประชากรที่มีคุณภาพเราก็เชื่อมั่นว่าจะทำให้องค์กรของเราประเทศของเรามีความเจริญเติบโตพัฒนาไปสู่สากลมากยิ่งขึ้นสิ่งสำคัญบางทีเราไปมองในเรื่องของภาพของการทำงานแต่จริงๆส่วนหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องความสุขเชื่อตลอดเวลานะครับว่ามนุษย์เราเองเนี่ยจะทำอะไรได้ดีถ้าชีวิตเขามีความสุขดังนั้นผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าต่อจากนี้ไปคนไทยทุกคนที่เป็นผู้ใช้แรงงานในทุกระดับมีความสุขในการทำงานแล้วก็สามารถที่จะสร้างผลผลิตให้แก่ตัวเองให้แต่สถานประกอบการและก็ให้กับประเทศชาติได้ซึ่งตรงนี้ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าความร่วมมือระหว่างสถาบันการสร้างชาติกับกระทรวงแรงงานเราจะร่วมไม้ร่วมมือกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวิชาการในเรื่ององค์ความรู้ในเรื่องการแลกเปลี่ยนประสบการณ์แนะแนวในการทำงานร่วมกันเพื่อหวังให้อย่างยิ่งว่าประชาชนผู้ใช้แรงงานทุกคนจะได้รับประโยชน์จากการทำงานร่วมกันของเราในวันนี้ครับ